สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน ในคลิปนี้แนวทางของหวยลาวนะครับเป็นสูตรปักหลักของวันที่8ธันวาคมสูตรเหมือนเดิมนะครับ ผลงวดก่อนนะครับที่ให้ไว้สูตรที่เข้ามาก็จะมี ปักหลัก10บน3ตัวกับปักหลัก10บน4ตัว แล้วก็ปักหลักหน่วยบนนะครับ3ตัวเข้ามาด้วยกัน3สูตรนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสูตรของวันที่8ธันวาคมกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ ตัวนี้กลุ่มนะครับ เรามีแล้วนะครับแอดไลน์ไปสอบถามกันได้นะครับที่ @zd88 นะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับจะเป็นการ ให้น้อยชุดนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ ไปพูดคุยกันได้นะครับเข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้ เริ่มกันที่ปักหลักร้อยนะครับปักหลักร้อยจะเป็นสูตรใหม่ทั้งคู่นะครับปักหลักร้อย3ตัวสูตรนี้เข้ามาแล้ว5งวด ปักหลักร้อย3ตัวได้เลข3เลข8แล้วก็เลข9หลักร้อย4ตัว สูตรใหม่นะครับสูตรนี้เข้ามา7งวด ปักหลักร้อย4ตัวนะครับได้เลข5เลข8เลข9เลข0สรุปหลักร้อยกันนะครับ3ตัว389 4ตัว5890นำ2สูตรมาชนกันนะครับให้มันเหลือน้อยชุดลงนะครับใครชอบน้อยชุดนะครับ ก็จะมีเลข8กับเลข9ที่เหมือนกันทั้ง2สูตร10บน3ตัวนะครับ <coughs> โทษนะครับ10บน3ตัวเป็นสูตรเก่าทั้งคู่นะครับสูตรนี้เข้ามาแล้ว1งวด ก่อนหน้านี้อีก5งวดรวมแล้ว6งวด มาดูสถิติกันครับ งวดล่าสุดนะครับคำนวณมา813เข้าเลข8ปักหลัก10บน3ตัวได้เลข4เลข7แล้วก็เลข9ต่อไป10บน4ตัวสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน หลังจากปล่อยสูตรไปเข้ามาแล้ว3งวดติด ก่อนหน้านั้นอีก7งวดรวมแล้วก็10งวดนะครับ งวดล่าสุดคำนวณมา6891นะครับเข้าเลข8ปักหลัก10บน4ตัว2 4 5 7สรุปนะครับ10บน3ตัว4 7 9สูตรเก่าเข้ามาแล้ว1งวดแล้วก็4ตัวนะครับ2 4 5 7สูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมาแล้ว3งวด จะใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้นะครับหรือนำมาชนกันรวมกันตัดกัน ให้เหลือน้อยชุดนะครับใครชอบน้อยชุด จะมีเลข4นะครับกับเลข7ที่เหมือนกันทั้ง2สูตร ต่อไปเป็นหน่วยบนนะครับ3ตัว หน่วยบน3ตัวสูตรนี้เข้ามาแล้ว4งวดนะครับก่อนหน้านี้อีก5งวดจากสถิติย้อนหลัง รวมแล้วก็9งวด งวดล่าสุดนะครับ เข้าเลข6คำนวณมา2 3 6ปักหลักหน่วยบน3ตัว0 1 4ต่อไปเป็นหน่วยบน4ตัวนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับเข้ามาแล้ว6งวด หลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก2บวก2บวก2บวก1ปักหลักหน่วยบน4ตัว9 1 3 4สรุปหน่วยบนกันนะครับ3ตัว0 1 4สูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมาแล้ว4งวดแล้วก็4ตัวเป็นสูตรใหม่นะครับ9 1 3 4มีเลข1นะครับ กับเลข4ที่เหมือนกันทั้ง2สูตร จับคู่นะครับก็จับคู่ง่ายๆนะครับ2ตัวบนนะครับ เราได้10บนกับหน่วยบนมาแล้วนะครับ2ตัวบนตรงๆนะครับก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับ4 1 4 4 7 1แล้วก็7 4ต่อไปเป็น10ล่างนะครับ10ล่าง3ตัว10ล่างสูตรใหม่ทั้งคู่นะครับ5งวดนะครับสำหรับ10ล่างสูตรนี้ หลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหลักร้อยบวก10ล่างบวก10ล่าง บวก0บวก2บวก4ก็10ล่างนะครับไม่ใช่เลข9นะ10ล่างเลข2เลข8เลข4อันนี้เขาเลข8นะครับแล้วก็ลงมาล่าสุดเข้าเลข4ปักหลัก10ล่างนะครับ3ตัวก็จะได้เลข1เลข3เลข7ต่อไปเป็น10ล่าง4ตัวนะครับเข้ามา6งวด ปักหลัก10ล่าง4ตัว1368สรุปนะครับ3ตัว137 4ตัว1368เป็นสูตรใหม่ทั้งคู่นะครับ ตัวเลขที่เหมือนกันทั้ง2สูตรนะครับถ้านำมาชนกันก็จะมีเลข1กับเลข3ที่เหมือนกันทั้ง2สูตร ได้10ล่างแล้วนะครับก็เอา10ล่างตั้งนะครับแล้วก็ตามด้วยหลักปักหลักร้อยนะครับปักหลักร้อยก็คือหน่วยล่างนะครับใช้ตัวเลขชุดเดียวกัน ก็จะได้2ตัวล่างตรงๆนะครับไม่ต้องกลับ ประมาณนี้นะครับ18 19 38แล้วก็39นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับแนวทางหวยลาวสูตรปักหลักนะครับ ชอบสูตรไหนก็ใช้สูตรนั้นกันนะครับ หวยลาวเราซีมี2แนวทางนะครับเป็นชุดเหมือนเดิมให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้วกับตัวนี้เป็นสูตรปักหลักนะครับ ทุกสูตรเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านของเราไปด้วยนะครับ จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันนะครับทุกงวดฟรีๆเน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ฮานอยมีทุกวันนะครับมีให้2ฮานอยนะครับพิเศษกับ ธรรมดานะครับหรือว่าปกติ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ